จะมาติดตามเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชนของสถานีตำรวจภูธรบางมูลนากนะครับ พูดคุยกับพันตำรวจเอกอนุพันธ์สุสมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางมูลนากจังหวัดพิจิตรสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่าน
ครับครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับให้ท่านแนะนำอำเภอบางมูลนากให้คุณผู้ชมได้รู้จักสักนิดหนึ่งครับ
ครับผม ก็อำเภอบางนาคนะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตรนะครับ มีพื้นที่ สิบตำบลนะครับ
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ชุมหมู่บ้านเจ็ดสิบแปดหมู่บ้านครับผม
ประชาชนนี่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ประชาชนก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าคน
แล้วอาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพแนวไหนคะ
อืม
ครับอาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพเกษตรกรรม
ท่าน
ครับเป็นอาชีพเกษตรกรรม
ค่ะ ดูแล้วก็คือเป็นเมืองที่สงบสุขนะ ส่วนมากคดีนี่ก็คือจะไม่มีคดีรุนแรงใช่ไหมคะ
ครับไม่มีคดีรุนแรงครับผมครับ
ส่วนมากจะเป็นในรูปแบบไหนบ้าง
เอ่อก็อาจจะมี ลักทรัพย์บ้างนะครับแล้วก็
อืม
มีเรื่องของยาเสพติดบ้างนะครับเล็กบางเล็กน้อยนะครับไม่ไม่ไม่มากครับผม
อื ม
ครับเรื่องของคดียาเสพติดจริงๆแล้วในพื้นที่ของอำเภอบางมูลนากเองเนี่ยสถานการณ์เรื่องของยาเสพติดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเบาบางนะครับเบาบางนะครับ ก็ไม่มีนักค้ารายสำคัญรายใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรายย่อยนะครับซึ่งเราทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมกันมาโดยตลอดนะครับก็ไม่ได้
อือฮึ
เป็นแหล่งพักยาหรือว่ามีของกลางจำนวนมากอะไรต่างๆนะครับก็เล็กน้อยครับผม
ค่ะ ถึงแม้ว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่เล็กน้อยนะคะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางมูลนากเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็มีนโยบายในการที่จะควบคุมดูแลนะคะ เราควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็มี การเร่งรัดนะครับชุดสืบสวนชุดปราบปรามยาเสพติดนะครับออกสืบสวนติดตาม หาข่าวนะครับแล้วก็มีการติดตามจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีผลการปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ในเมื่อนักค้า ที่ค้ายาเสพติดนะครับถูกจับกุมนะครับมันก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ สำหรับการหาข่าวนี่เหมือนในหนังเลยไหมคะท่าน เราต้องแฝงตัวไปอยู่กับชาวบ้านอย่างนี้ไหมคะมีไหมอามีไหมคะ
ปลอมตัวอะไรเงี้ย
มีไหม
ก็ก็อาจจะไปถึงขนาดนั้นนะฮะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ซึ่งก็ส่วนใหญ่ตำรวจชุดสืบสวนและชุดปราบปรามยาเสพติดของเราเนี่ยเป็นตำรวจพื้นที่นะครับก็จะมี เบาะแสนะครับจากประชาชนให้ความร่วมมือนะครับในการให้เบาะแสนะครับแล้วก็ไปทำการขยายผลนะครับติดตามจับกลุ่ม
อือฮึ
อ๋อได้เบาะแสจากภาคประชาชนด้วยแบบนี้แล้วการเข้าถึงพี่น้องประชาชนของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โฮดีมาก
ก็ ของตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางมูลนากเนี่ยนะครับเราก็จะมี โครงการ Stop Walk นะครับ Stop Walk and Talk นะครับก็คือให้ประชาชน
And talk
นะครับ ในแต่ละ ตำบลนั้นทุกสายตรวจนะครับ เข้าพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนนะครับ แล้วก็ถามพูดคุยถึงปัญหา ต่างๆในพื้นที่นะครับรวมทั้งเบาะแส
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ของกลุ่มแก๊งอาชญากรรมต่างๆนะครับแล้วก็นำมา
ค่ะ
ขยายผลแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่ม
ค่ะ
ครับผม
ภาพลักษณ์ของตำรวจต่อประชาชนที่อยู่ในเขตของอำเภอบางมูลนากเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ เมื่อมีโครงการ Stop Walk and Talk ให้ตำรวจเนี่ยได้พบปะพูดคุยและเข้าถึงประชาชนมากขึ้น ปกติสมัยก่อนเด็กร้องไห้นี่ผู้ใหญ่ขู่กันเลย อย่าร้องนะเดี๋ยวตำรวจมาอ่ะที่นี่ยัง
โอ้โหเดี๋ยวตำรวจจับ
อ่า
กลัวเลย
ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ เป็นการเพิ่มความใกล้ชิดนะครับแล้วก็กับประชาชนนะครับโดยการปฏิบัติงานเชิงรุกนะครับก็คือให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
พบปะกับประชาชนนะครับแล้วก็สร้างความคุ้นเคยนะครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะครับและเกิดความคุ้นเคยกับเจ้าที่ตำรวจ มากขึ้นนะครับก็
อืม
เป็น มิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับผมครับ
ครับ ท่านครับใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วจริงๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของบางมูลนากเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคึกคักไหมฮะเรื่องของการเล่นน้ำรวมถึงการเดินทางเนี่ยมีพี่น้องประชาชนจะต้องผ่านเส้นทางไหนยังไงบ้างครับ
อือฮึ
ครับสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะก็มีการ
ค่ะ
เล่นน้ำมีการสาดน้ำอะไรต่างๆนะก็ก็อาจจะคึกคักนะครับ แต่สำหรับในในส่วนของ การสัญจรนะครับโดยทางรถต่างๆเนี่ย ก็จะน้อยเพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนในพื้นที่นะครับจะเป็นคนในพื้นที่ที่ที่จะเล่นเล่นเล่นน้ำกันเล่นสงกรานต์กันอะไรกันเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นคนนอกพื้นที่ก็คือเหมือนกับ
อืม กลับบ้าน
อ่ากลับบ้านครับเป็นเหมือนของลูกหลานมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมครอบครัวอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วมีเทศกาลเราก็นึกถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์ตามมา อุบัติเหตุ
ครับ
นะคะ เรามีกิจกรรมในการที่จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนยังไงบ้าง
ครับก็ในช่วงเทศกาลนี้ก็เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ ก็คือเอ่อเราก็จะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะฮะจุดตรวจจุดบริการนะครับสำหรับบริการประชาชนนะครับสำหรับอำเภอบางมูลนากเนี่ยเรา
ค่ะ
ตั้งอยู่สองจุดนะครับเป็นจุดหลักนะครับก็คือเอ่อมีการให้บริการมีการให้ รณรงค์ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วนจุดตรวจรองเนี่ยก็คือเป็นจุดตรวจที่อยู่บริเวณรอบนอกนะครับรอบนอกของตัวเขตเทศบาลนะครับ
ค่ะ
อาจจะร่วมกับอบต.ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งจุดจุดตรวจนะครับเพื่อเป็นจุดการให้การบริการให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับคาดว่าการสัญจรของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จุดเชื่อมต่อของอำเภอบางมูลนากเนี่ยมีมีเส้นทางที่จะมีคาดว่าจะมีการจราจรที่หนาแน่นบ้างไหมฮะ
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ไม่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 หนาแน่นนะฮะไม่ไม่หนาแน่นก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถ
อืม
รถเข้ามามากกว่านะครับเป็นรถที่เข้ามาในเขตอำเภอก็คือเป็นลักษณะของ ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็น
ครับ ไม่ใช่เป็นทางผ่านใช่ไหมครับ
ขับไม่ใช่เป็นทางผ่านครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเมาไม่ขับบ้างไหมคะ
ครับก็ก็เราก็จะมีชุดชุมชนสัมพันธ์นะครับออกรณรงค์แจกแผ่นพับนะครับ ก็ตามมาตรการนะครับของ
ค่ะ
หน่วยเหนือนะครับก็คือ เมาไม่ขับนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็อย่าขับรถเร็วอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ
อื ม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับผม
ตอนเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยบางพื้นที่เขาเอ่อกังวลว่าถ้าเอ๊ะถ้านั่งเล่นหลังรถกระบะเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ของของของบางมูลนากเองเนี่ยมีการควบคุมเรื่องของมาตรการการเล่นน้ำสงกรานต์ไหมครับ
ก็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 ปฏิบัติครับปฏิบัติก็คือถ้าเกิดสมมติว่า น่าจะก่อให้เกิดอันตรายอะไรเงี้ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยให้การตักเตือน
อื
ครับ
นะครับให้ตักเตือนส่วนใหญ่แล้วจะก็เป็นการ
ม
จอดรถแล้วก็แต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็เล่นน้ำกันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
จะจะจะไม่ไม่ ส่วนใหญ่ก็คือในตัวตลาดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะไม่มีการนั่งกันแบบ
ค่ะ
หนาแน่นแล้วแล้วก็ โดยสารกันแบบอันตรายอะไรเงี้ยนะ
อื
ครับ
ครับผม
ม นะคะแล้วในจุด
อ่าไม่น่าห่วง
ใช่ แล้วในจุดตรวจของเราเนี่ย เราตั้งเหมือนแบบเป็นจุดบริการประชาชนเอาไว้ในจุดตรวจไหมคะ เพราะบางที่ดิฉันเห็นมีน้ำชากาแฟ มีเก้าอี้นวดนะคะ มีนวดแผนไทย มีการแจกผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อลดอาการง่วงในเวลาการขับรถ ที่บางมูลนากเตรียมเอาไว้บ้างไหมคะ
ครับครับก็มีครับก็มีแจกน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะฮะหรือเป็นจุดพักอะไรต่างๆครับอาจจะมี
ค่ะ
ของแจกบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับผม
ปีที่แล้วเห็นที่พิจิตรแจกส้มท่าคอย
ครับเปรี้ยวจี๊ด
นะในในเขตอำเภอเมืองนะคะ แต่แจกเป็นลูกเลยนะ
อืม
<laughs> แต่ละที่ก็มีการประชาสัมพันธ์ในแตกต่างรูปแบบกันไป
ครับผม สุดท้ายครับให้ท่านได้ฝากถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ครับว่ามีความใกล้ชิดกับประชาชนยังไงบ้างครับ
อือฮึ
ครับก็ตอนนี้นะเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและเป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับ ให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ยกระดับการให้บริการประชาชนนะครับ ก็คือ ในส่วนของ ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับก็จะต้องมีบุคลิกลักษณะ
ค่ะ
ที่ดีนะครับก็คือการใช้กริยาวาจานะครับสุภาพอ่อนโยนนะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะครับเอาใจใส่ที่จะให้บริการประชาชนนะครับ แล้วก็ ในส่วนบนสถานีตำรวจเนี่ยนะครับเราก็ ต้องมีการ จัดพนักงานสอบสวนนะครับ รับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ มีการให้บริการ One Stop Service นะครับบริการณจุดเดียวนะครับแล้วก็จัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับให้เพียงพอกับ
ค่ะ
ประชาชนนะครับอย่างเช่นจัดโต๊ะเก้าอี้นะครับให้ตั้งพักนะครับหรือจะมี น้ำดื่มนะครับมีโทรทัศน์นะครับมีหนังสือพิมพ์คอยให้บริการนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกนะครับ จัดที่จอดรถนะครับให้ให้เพียงพอ นะฮะแล้วก็ มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่สะอาดคอยให้บริการครับผม
ครับผมนี่คือการให้บริการของสถานีตำรวจภูธรบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับเห็นบอกว่าที่อำเภอบางมูลนากเนี่ยปลาอร่อยเป็นอาหารปลาอร่อยแล้วก็มะม่วงแผ่นขึ้นชื่อด้วย
อา ต้องไปชิมนะคะคุณเจตค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
อ่า ขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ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 ผมขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการพูดคุยประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องในวันนี้นะครับเวลาของรายการหมดลงแล้วเราสามคนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นสักแค่ไหน ก็พร้อมไปในทั่วถิ่น เหงื่อที่ไหล รินหยดลงดินเพื่อพวกเรา
ใครคนหนึ่งให้เราพึ่งตัวเราเอง พอเพียงไม่ไหวเอ็นกับปัญหาเมื่อเราล้ม